Longevity เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยยืดอายุไปสัก หนึ่ง สอง หรือ สาม ปี
เอาแค่ สาม ปีพอเหรอ
<chuckles> โดยทั่วไปเนี่ยด้วยความที่อวัยวะของเราเนี่ยใช้เวลานะอาจารย์เต้
อืม ครับ
คือมันต้องการสะสมเป็น
อืม
ห้า ปี
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วง ห้า ปีเนี้ยขอให้เรายืดอายุจากเดิมเนี่ยถ้าเราไม่ทำกิจกรรมอะไรเลย ไม่ได้ยืดอายุอวัยวะต่างๆเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะมากกว่า ศูนย์ ปีก็เป็น หนึ่ง ปี หนึ่งจุดห้า
อืม
สอง ปีหรือ สาม เนี่ย อันนี้ถือว่าคุ้มค่าชีวิตละ
อืม พอพูดถึงการยืดอายุ แสดงว่าเรายืดอายุช่วงไหนเนี่ย ช่วงที่กำลังเป็นเด็ก หรือว่าช่วงที่แบบกำลังโตเต็มวัย หรือว่าช่วงที่เข้าสู่วัยสูงอายุที่กำลังเสื่อมแล้ว เรา เรายืดตรงไหนนะ
ช่วงที่อวัยวะบางอวัยวะกำลังจะเสื่อม
อืม
แต่ละอวัยวะเนี่ยก็มีทั้งอวัยวะภายใน อวัยวะภายนอก มันจะเสื่อมแตกต่างกัน
อืม อายุของเราเนี่ย มันมันก็คงจะยืนยาว
ครับ
แต่เราเริ่มกันเสื่อมกันช่วงไหนนะ
อืม
เสื่อมตั้งแต่ ยี่สิบ มาเลยไหม หรือว่าไปเสื่อมกันตอนไหน
จริงๆแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยครับ ถ้าอายุของเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เนี่ย ถือว่าอวัยวะเนี่ยกำลังพร้อมใช้งาน
เต็มที่
เต็มที่เลย
โอ้โฮ หนุ่มเต็มที่สาวเต็มตอนนั้น
หนุ่มเต็มที่สาวเต็มที่เลย เพียงแต่ว่าเราจะใช้งานถูกที่ถูกทางไหม ถ้าเกิดใช้งาน เช่น นอนทั้งวัน
อา
กินเยอะๆ
อา
แล้วก็คิดมาก มันก็สามารถที่จะเสื่อมตั้งแต่เบญจเพสเลย ยี่สิบห้า ปี
ยี่สิบห้า ก็เริ่มเสื่อมแล้ว
เริ่มแล้ว อันนี้โดยรวมนะครับ โดยรวม
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาให้เจาะลึก ถ้าเราพูดถึง Longevity เนี่ย เขาต้องเจาะลึกเป็นระบบระบบระบบไป